จากสหกิจสู่ชีวิตจริง เลือกที่ฝึกงานยังไง สังคมการฝึกงานเป็นยังไงบ้าง จบมาแล้วทำงานไม่ตรงสายได้ไหม พบกับคำตอบเหล่านี้ จากพี่แอน สุภัสสร เกื้อกูล ECT ยี่สิบหก จากประสบการณ์การฝึกสหกิจที่ เอ็น พี พี Box บริษัทผลิตและจำหน่ายกล่องไปรษณีย์สุด create ในตำแหน่ง Content Creator สู่ชีวิตการทำงานจริง โดยการสร้างรายได้จากการขายสินค้าออนไลน์ ทำรายได้กว่าหลายล้านบาท ในหัวข้อสนทนาจากสหกิจสู่ชีวิตจริง พบกันวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom งานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ลงทะเบียนเลย